ในส่วนของแบบฝึกหัดข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นการหา ระยะทางระหว่างจุด ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นจุดกำเนิดกับจุดต่างๆ เราก็จะมาลองดูกัน อย่าง อันนี้ที่พี่ให้หลายข้อเพราะว่ามันไม่ยากเนาะ ก็ ลองฝึกคิดเลขไป อย่างระยะทางระหว่างจุด กำเนิดกับจุดนี้ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าจุดกำเนิดคือจุดศูนย์ศูนย์ถึงแม้เขาจะไม่ให้ จุดศูนย์ศูนย์มาเราก็ต้องรู้เองเลยเนาะ อ่ะก็ให้เป็นแกน x แกน y จุดศูนย์ศูนย์ก็คือจุดนี้ใช่ไหมคะ เราก็ลองวาดไปดู แต่ถ้าทำในห้องสอบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาวาดกราฟแบบนี้ก็ได้ถ้าเขาให้หาแค่นี้แต่พี่ลองทำให้ดูเพื่อที่น้องจะได้ เห็นภาพว่าเรากำลังหาอะไรอยู่เนาะ อ่ะจำได้หรือเปล่าระยะทางระหว่างจุด สูตรคืออะไร อันนี้คือจุดสามสี่ สูตรของมันก็คือ รากที่สองของเดลต้า x กำลังสองบวกเดลต้า y กำลังสอง ก็ใส่เข้าไป เดลต้า x ก็คือผลต่างระหว่าง เอ่อพิกัดของแกน x ใช่ไหมคะ ถ้าพี่ให้จุดนี้เริ่มก็เป็นสามลบศูนย์ ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ พิกัดของ y ก็คือสี่กับศูนย์ก็สี่ลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสอง ก็คิดเลขออกมา ก็เป็น สามกำลังสองบวกสี่กำลังสอง เท่ากับ รูท เก้าบวกสิบหก ก็เท่ากับ รูทยี่สิบห้าก็ตอบห้าอย่าลืมใส่หน่วย อืมระยะทางต้องเป็นบวกเสมอเนาะ เราไม่วัดระยะทางเป็นลบเวลาเราเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเราคงไม่บอกว่าเราเดินไปลบห้าเก้าใช่ปะเราก็ต้องบอกว่าเราเดินไปห้าเก้า แต่ถ้าเราลองสังเกตว่าเลขสามกับเลขสี่เนี่ย มันเป็นอะไรที่พื้นฐานมากเลยก็คือพื้นฐานตอนที่เราเรียน สามเหลี่ยมพีทาโกรัสใช่ไหมคะ ที่เป็น สาม สี่ ห้า นี่ก็เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้ระยะทางมันเป็นสาม ตรงนี้ระยะทางมันเป็นสี่ ยังไงตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากอยู่แล้วใช่ปะ เพราะว่าแกน y กับแกน x มันตั้งฉากกัน อืม อ่ะลองดูข้อที่สองบ้าง เมื่อกี้ข้อแรกคือเราให้พิกัดเป็น บวกทั้งสองตัวใช่ปะ คราวนี้เราจะมาทำพิกัดเป็นลบทั้งสองตัวบ้าง ก็ลองวาดไปดู อ่ะ มันอยู่ลบหนึ่งลบสามใช่ปะ ก็ต้องอยู่ใน ควอแดรนต์ที่เท่าไหร่คะ ควอแดรนต์ที่สามถูกปะ อันนี้คือควอแดรนต์ที่หนึ่ง ควอแดรนต์ที่สอง ควอแดรนต์ที่สาม ควอแดรนต์ที่สี่ ควอแดรนต์ที่หนึ่งคือเป็นบวกบวก ลบบวก ลบลบ บวกลบใช่ปะ พิกัด x เป็นบวก พิกัด y เป็นบวก พิกัด x เป็นลบ พิกัด y เป็นบวก พิกัด x เป็นลบ พิกัด y เป็นลบ แล้วก็พิกัด x เป็นบวก พิกัด y เป็นลบ เผื่อใครลืมเรื่องควอแดรนต์นะคะ อ่า ลบหนึ่งกับลบสาม เรารู้ว่ามันอยู่ควอแดรนต์ที่สาม พี่ก็เลยจะวาดแค่ส่วนตรงนี้ ที่มันเป็นลบลบ หรือเราอาจจะวาดทั้งหมดก็ได้ แต่พี่ต้องการให้เห็นแค่ส่วนนี้ก็วาดแค่ส่วนนี้ได้เหมือนกัน อันนี้คือแกน x แกน y ถูกปะ ลบหนึ่ง ลบสาม อันนี้พี่ให้เป็นจุดกำเนิดก็คือจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็เป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม จุดลบหนึ่ง ลบสาม ก็คือจุดนี้ใช่ไหมคะ ห่างจาก จุดกำเนิดก็คือจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือระยะที่เราต้องการหา ก็เข้าสูตรเลยเหมือนเดิม เดลต้า x ทั้งหมดกำลังสองบวกเดลต้า y ทั้งหมดกำลังสอง อ่าถ้าพี่ให้จุดนี้เป็นจุดเริ่มก็เป็นลบหนึ่ง ลบกับพิกัดของแกน x เหมือนกันก็คือลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ เดลต้า y พี่ให้พิกัดนี้เริ่มก็เป็น ลบสาม ลบกับศูนย์พิกัด y เป็นศูนย์ทั้งหมดกำลังสอง ก็ได้เป็น ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกกับลบสาม ทั้งหมดกำลังสอง ได้เป็นรูทหนึ่งบวก เก้า ก็เท่ากับรูทสิบหน่วย ก็ขึ้นอยู่กับว่าที่โรงเรียนอาจารย์เขาจะให้น้องประมาณค่ารูทสิบหรือเปล่า แต่ว่าพี่ก็จะติดไว้เท่านี้ ถ้าเขาให้ประมาณค่าเราก็ตอบประมาณค่าไปว่ามันเท่าไหร่ ในส่วนของข้อที่สาม ที่เราทำมาสังเกตไหมคะว่ามันจะเป็นตัวเลขทั้งสองตัว แต่ถ้ามันเป็น ตัวแปรล่ะคะ S กับ T มันควรจะอยู่ควอแรนต์ไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม น้องๆคิดว่าอยู่ควอแรนต์ไหนคะ คือเราไม่จำเป็นจะต้องรู้ว่า S กับ T เนี่ยอยู่ควอแรนต์ไหน มันก็หาได้เหมือนกัน แต่ พี่จะ ติดต่างเอาเองว่ามันอยู่ควอแรนต์ที่หนึ่ง คือไม่ว่ามันอยู่ควอแรนต์ไหน S กับ T ก็คือมันจะเป็น ตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบบอกเองอะถ้า S เป็นลบมันก็อยู่ควอแรนต์สองใช่ป่ะ T เป็นบวก ถ้า S เป็นลบ T เป็นลบก็อยู่ควอแรนต์สาม ถ้า S เป็นบวก T เป็นลบก็อยู่ควอแรนต์สี่ อ่ะแต่ถ้าพี่ให้ S กับ T คิดว่าอยู่ควอแรนต์หนึ่งเพื่อที่เราจะวาดรูปแค่นั้นก็พอ อ่ะ ตรงนี้สมมุติให้เป็นระยะ S ตรงนี้เป็นระยะ T สังเกตป่ะว่าความยาวด้านมันทำไมคะ จะต้องเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กใช่ไหม แต่ถ้ามุมนี่ต้องเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เอส ที ถูกปะ ที่เราอยากหาคือเราอยากหาตรงนี้ ก็เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรแปลกใหม่ไปจากเดิม ก็เข้าสู่เดลต้า x ทั้งหมดกำลังสองบวกเดลต้า y ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ใส่รูท เดลต้า s x พี่ก็จะให้เอา s ลบศูนย์ เอาพิกัดของแกน s แกน x มาลบ อ่าเดลต้า y พี่ก็เอา t ลบศูนย์ ก็เท่ากับ ก็ตอบ ติดไปอย่างนี้เลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าค่ามันคืออะไร ก็ ในส่วนของโจทย์ ข้อที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นแค่เราแทนตัวเลขเข้าไป อ่า ใช่ไหมก็แทนเดลต้า x เป็นอะไรเดลต้า y เป็นอะไรแล้วก็ ถอดออกมาถ้ามันถอดออกมาหาค่าได้เราก็ตอบไปเลย อย่างอันนี้เราถอดออกมารูทยี่สิบห้าหาค่าได้ก็ตอบห้าแต่ถ้ามันติดรูทแล้วก็ติดไปหรือว่าอาจจะต้องตอบประมาณค่า ถ้าติดตัวแปรเราก็คิดได้ก็แทนเหมือนเดิม
ดูจนจบเลยคิดถึงกันใช่ไหม